อ่ะเชิญนั่งครับ
อ้าวจ่าไปไหนมาเนี่ย
ไปจับหมามามั้ง
เฮ้ยพูดจาให้ดีหน่อยว่าฟ้องกลับได้นะ
อะไรผมพูดถึงคุณหรือเปล่าเนี่ยนั่งลง
เมื่อกี้บอกจับหมา
เอาผมจับหมาข้างนอกไม่เกี่ยวคุณนั่งครับ เอาละนี่อ่ะ เอาของกลางนี่ไปแบ่งกันนะกินกันทั้งโรงพักเลยแล้วก็ตรวจดูว่ามีสารเสพติดหรือเปล่า
ฮะ ขายยาเสพติดอ่ะ
อ้าว
<laughs> คุณตำรวจครับ ช่วยบันทึกประจำวันหน่อยผมถูกทำร้ายร่างกายมังเอาแป้งที่ทำคันอาปลาชุ่งโกทาหน้าผมครับแล้วก็ตบตีผมต่อยผมด้วยครับผมขอแจ้งความครับ
อ่ะ คุณว่าไงครับ
มาทำลายจิตใจของกอง
ทำร้ายจิตใจอะไรลืออ้วแค่บอกว่าลือลูกเลือไปคงเลวคงชั่วคงเหี้ยคงส้มติงแค่พูดแค่นี้มันทำร้ายจิตใจอะไรทั้งหลังรับไม่ได้เหรออ้าวโอ้ยคุณตำรวจ
ฮะ
คุณตำรวจครับไปเตะปากผมครับ
อ้าวเตะตอนไหนผมไม่เห็นครับ
เอาไหมเออเอาไหม
ไม่เอาดิคุณนี่ในโรงพักนะครับคุณทำอะไรเนี่ยถ้าทำอย่างนี้เดี๋ยวผมจะจับไปขังทั้งคู่เลย
โอ้แล้วผมแล้วผมตีมันหรือยัง
เอาก็คุณหยิบโทรศัพท์จะตีเขาอะ
นี่ของหลวงนะครับผมไม่กล้าทำลายหรอกครับ
เอาละคุณสองคนใจเย็นๆครับค่อยๆคุยกัน มันเกิดอะไรขึ้น
ก็อย่างที่ผมบอกนี่ไงมันทำร้ายร่างกายผม
แล้วคุณเคลียร์กันได้ไหมถ้าคุณเคลียร์กันไม่ได้ต้องโดนปรับทั้งคู่นะครับ
โดนปรับเท่าไหร่ครับ
ใช่ ห้าร้อยครับ
ห้าร้อยบาท ที่ถามจริงๆเถอะห้าร้อยบาทอะมีปัญญามาประกันตัวเองมาห้าร้อยบาท ทำไมหมังไส้เตะที่ <laughs> คุณจะรู้
ฮะ
ว่าในปากของ
อ้าวเตะกันอีกแล้ว
ก็นี่ไงรองเท้ายังติดปากอยู่เลย
อ้าวแล้วนี่รองเท้าใครล่ะครับ
รองเท้าเขา
เอ้าเออคุณต้องโดนข้อหายักยอกทรัพย์เขานะครับ
เอาอะไร
ผมขอแจ้งความเลยครับรองเท้าผมหาย
ฮะ อ่าแล้วล่ะคุณใจเย็นๆครับอันนี้อย่าทะเลาะกันครับถ้ามันเคลียร์กันได้ก็จะไม่ต้องเสียค่าปรับทั้งคู่
เอางี้ถ้าผมมีคนมาประกันตัวผมก็กลับได้ใช่ไหมครับ
เอาถ้ามีคนประกันตัวคุณกลับได้ครับ
งั้นผมขอโทรศัพท์ฮัลโหล อืม ทนายสมยศเหรอ <laughs> สมยศนี่อัวเองอืมมงคลไง หรือไม่ว่างเหรออ้าวทำไมอ่ะ ว่าความให้ตัวเองเออเออไม่เป็นไรครั้งนี้เดี๋ยวฉันจัดการเองเออเออโอเคโอเค เออ ทนายก็ไม่ว่างมาผมขอประกันตัวเองได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับต้องมีคนมาประกันคุณครับ
หัวเราะหาแม่มึงเหรอ
อย่างนั้นกูก็มีเพื่อน <laughs> ไหนอะทนายมึงไหนลูกมึงอะไม่เห็นมาเลย
คุณก็ว่าแต่เขาละคุณว่าไงครับ
<laughs> ติดคุกทั้งคู่อ่ะ
เอามามาเดินให้เป็นระเบียบเรียบร้อยมามาเป็นไง
อ่าเฮ้ย
เออมาทางนี้เลย
นี่ไง
ป้า
อะตับ นี่ไงลูกก็มาแล้วไงไม่จำเป็นจะต้องโทรเลยหรือนี่เป็นคงดีกว่าที่ป้าคิดมากเลยว่าป้าติดคุกปุ๊บแล้วก็มาประกันแต่เลยเออยกยกยกมากเลย
ประกันอะไรกันป้าคือผมจะมาบอกป้าว่าผมก็โดนจับมาเมื่อคืนน่ะ
เออ
จะให้ป้าประกันพวกผมเนี่ยเพื่อนๆด้วยครับป้า
โอ้ย
นี่มึงลงจับอีกแล้ว
ครับ
ฮะ นี่พึ่งเพื่อนมึงเหรอ
ครับป้า
ไอ้เฮียนั่นก็ยังอึ่งอ่างน้ำก่อย มึงยังจะเลือกเขาแบบ ไอ้เฮียนั่นก็ครึ่งบกครึ่งน้ำไอ้ที่เกิดในความลังเลรักกับแพกในมือเขาบังได้ยังไง อีกคงนึงเหมือนกับสังกาใจ โอ้โหไอ้สังนั่งดำพริกไผ่ดำพริกปีเลย
ดำพ่อมึงดิ
นั่งอ่ะ
พ่อกูก้าวร้าวด้วย
พอดีพ่อขอโทษเลย
ของส้มตีนอย่างเงี้ยมึงยังไปไขว่ต่ำคบกับมันอีกเหรอ
แต่เขาก็เป็นเพื่อนผมนะป้า
มึงจะหาอะไรดีกว่าที่เขาไม่ได้เหรอ
เขาเรียกว่าคงการศึกษาต่ำ <laughs> พึ่งเพื่อนแบบนี้นะของลูกอัวไม่มีแต่ละคงเรียนเซนจอนเรียนเซนกาเบียนเรียนดอนบัสโก
โอ้ย
ไอ้ตำรวจคุณตำรวจครับไอ้เชี่ยทำร้ายร่างกายผมคุณตำรวจ
เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแว๊บๆอะ
แว๊บมาส่งตีมาหน้ากูเนี่ย
ไม่มีอะไรวัยรุ่นสมัยนี้เขาทักทายกันเล็กๆน้อยๆขอกางเกงมากกว่านี้
กูเป็นลุงเดียวกับมันเหรอกูลุงพ่อมันแล้ว
เอาละเดี๋ยวลงบันทึกประจำวันแล้วเอาไปขังรวมกันหมดเลยไป
ไปเลยเอามาไปขังเลยครับ
มาเลยมาเลยมาเลย
โอ้ยเยา มีเรื่องคุยกันที่บ้าง
พบกับความสนุกสนานหลายรูปแบบ
มีทั้งหนังมีทั้งตลกมีทั้งรายการให้ท่านได้มีความสุขกันตลอดเวลาเลยนะครับใครอยากมีความสุขใครอยากมีรอยยิ้มเข้ามาชมกันได้เลยนะฮะ
ใครอยากได้เสียงหัวเราะ
ต้องมาที่นี่แฟนเพจครับ RightComedy
กดไลค์กดแชร์
RightComedy สุดยอดเลยลูกเพีย